โอ้ย พี่น้อง เห็ดปวก
เห็ดปวก
หมู่บ่ใหญ่ดอก แต่ว่างาม กำลังงาม โอ้ย ถ้าผมเป็นจิบมันบ่เห็นเด้อ
เห็ดปวกน้ำแกงครับ
ออกหน่อยเถอะเนาะ
เขาว่าเห็ดปวกน้ำแกงออกหมู่ใหญ่ๆ เด้
ไหนวะ จะว่าเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาเสียมมาอีก
เสียมก็บ่ได้เอามาอีกแล้วครับ
บ่แม่นคนมักพกเสียมนะพี่น้องเอ้ย มักแต่พกแต่มีดเนาะ ข้างล่าง ดอกน้อยมัน
แต่ขา โอ้ย ขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟซี สุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิครับ มื้อนี้อาสาพาเก็บเห็ดคือเก่า หลังฟ้าฝนตกเนาะพี่น้อง เมื่อวานฝนตกหนักเด้พี่น้อง มื้อนี้เฮาเลยมาเซอร์เวย์เบิ่งเห็ด ดอกเห็ดสิออกบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับ กับบ่าวต้นครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
เห็ดถ่านครับ
เห็ดถ่านครับ
ดอกยางงาม เห็ดดิน
เห็ดดินครับ นี่ครับ เห็ดปวกตาบ
โอ้ย ดอกเดียวโคโลอยู่
เห็ดปวกตาบมันออกหมดละดอก
ปวดขา
โอ้ย โอ้ย ขามันไหม ดอกยางงาม นี่จุ่มหนึ่งครับ นี่ครับ เห็ดดิน เห็ดดินสองดอก นี่ดอกที่สามครับ
ดอกหนึ่ง
โอ้ย
ได้บ่
ตกมันขึ้นได้อยู่เลย มันอมน้ำ
เห็ดปวก มาซ่อมเบิ่งเมื่อวานนี่ คลิปเมื่อวานพี่น้องเอ้ย พ้อดอกเดียวหนึ่ง
เห็ดปวกน้ำแกง ขามันไหม
เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง
นี่ครับ
มันเอา นี่เขาเรียกเห็ดขี้เถ้านะครับ
ขี้เถ้าครับ
มันจะเป็นขี้เถ้าพี่น้องนะ
ดอกนี้ไหมครับ เห็ดเขาไข่โพน ปาด งามคัก นี่ครับ โอ้ เห็ดไข่โพ่นดอกนี่ มันบานแล้ว แต่อย่างงามเลย ครับ จุ่มเห็ดเขาไข่ ดอกหนึ่งครับ ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกบ่งาม ดอกงามอยู่แต่ดอกบ่ใหญ่ไหม
โอ้ ดอกนี้ ดอกบ่งามเลย
ดอกยางงามเลย
พุ่นน่ะ เก็บเห็ดมันปู
เห็ดมันปูครับ
ไปผัดใส่ไข่
เอาไปผัดใส่ไข่ย่างแซ่บเลยนี่
เก็บโลด เดี๋ยวค่อยไปตัดขาอยู่บ้านก็ได้
นี่ครับ
ไปผัดใส่ไข่แซ่บๆ
ผัดใส่ไข่
แต่ระวังมันสิมีดอกสีเหลือง ดอกใหญ่เด้พี่น้อง ระวัง มันมีพิษ นี่ เอาไปส้มเฮ็ดหยังก็ได้
นี่บ่
แซ่บ
ส้มไอ้เห็ดกะปู
แม่น ส้มเห็ดกะปู
เห็ดมันปู
แม่นแล้ว
เดี๋ยวไป
ยุงก็หลาย
เห็ดก็หลาย ยุงก็หลายครับ
พุ่นน่ะ เอาไปผัด
เอาไปผัดใส่ไข่
ตุ่มหนึ่ง
นี่ครับ ตุ่มหนึ่ง อย่างนั้น
ป๊าด สองดอกพี่น้อง
ดอกนี่ไหมครับ อย่างงามเลยมันไหม
นั่นน่ะ
นี่ดอกที่สองครับ อย่างงาม นี่ครับ
อีกตุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ตุ่มหนึ่งครับ
โอ้ย พี่น้อง เห็ดปวก
เห็ดปวก
หมู่บ่ใหญ่ดอก แต่ว่างาม กำลังงาม พุ่น ทางผมเป็นจิบมันบ่เห็นเด้อ
เห็ดปวกน้ำแกงครับ
ออกหน่อยพี่น้อง
เขาว่าเห็ดปวกน้ำแกงออกหมู่ใหญ่ๆ เด้
ไหนวะ จะว่าเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาเสียมมาอีก
เสียมก็บ่ได้เอามาอีกแล้วครับ
บ่แม่นคนมักพกเสียมนะพี่น้องเอ้ย มักแต่พกแต่มีดเนาะ ข้างล่าง ดอกน้อยมัน
แต่ขา โอ้ย ขา
ดอกตูม กล้องมันอยากบ่โฟกัสในเด้อครับพี่น้อง บ่าวต้นเพิ่นเอามือติงมันบ่โฟกัส
นี่ครับ อย่างงามเลย
โอ้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย จิ้มซอยกัน พากันจิ้ม หมานหมานพี่น้องมื้อนี้ บ่ หมู่บ่ใหญ่ดอก แต่ว่าได้อยู่
ดอกยางงามครับ
นั่นนะ
ครับพี่ นี่ครับ นี่ก็ไข่โพนครับ สองดอก โอ้ย พี่น้องเมื่อกี้ล่ะ สองดอกใหญ่เลยครับ
ป๊าด ดอกนี่ดอกใหญ่
ครับ ดอกหนึ่งครับ
โอ้ เกือบเต็มกะต่าพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องดอกหนึ่ง งามเลย
นี่ครับ
เขาไข่โพน ดอกเหลือมอ่องลอง โอ้ย ดอกนี่ขาวแท้
เขาไข่โพนครับ สองดอกนี่ครับ
ใส่สองดอก
ดอกนี้ก็งามครับ
ใส่ดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้โห พี่น้อง
โอ้ย มีแต่ดอกขาวๆ ใหญ่
ๆ นะ สองดอก ดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ครับ ดอกยางงามนะครับ ดอกกำลังบาน
พุ้นนะ เกือบเต็มตาแล้วพี่น้อง หมานๆ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับ ดอกตุ่มงามๆ เลย
ตุ่มหนึ่งครับ นี่ครับ
เห็ดเผิ้งดอกยางงาม
เห็ดเผิ้งกาแฟครับ
อันดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกไข่ครับ
ได้ปะ
ดอกยางงามไหมครับ
น่ะ ดอกเหลื่อม เห็ดปวกดอกหนึ่ง
ดอกเดียวครับ ขามันครับ
ใส่เบิ่งขามัน
นี่ครับ
ยาวนะ นี่ในหลืบเห็นไหมพี่น้องเอ้ย
อีกดอกหนึ่งครับ
ยางงาม
เขาไข่เขียว
ได้ปะ
ได้ นะครับ
ดอกนี้มีในขอนไม้
แต่งามอยู่
ได้อยู่แม่นบ่
ได้
นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดปลวกฟานครับ
ดอกบักใหญ่นี่
ก็มีดอกเดียวพุ่นพี่น้องเอ้ย
ก็ได้
โอ้
โอ้ย ขา ดอกใหญ่หนึ่ง
ดอกใหญ่นะครับคุณครับ
มันก็เหลื่อมแต่ละ โอ้ย มันสิเต็มตาพี่น้อง เห็ดขี้เถ้า
เห็ดขี้เถ้า
ดอกแยงตูมเลย
ดอกงามงามครับ ดอกจูม
เห็ดปลวกฟานพี่น้อง
เห็ดปลวกฟานครับ
ห้าดอก เฒ่าแล้วบ่ ได้บ่
เริ่มเฒ่าแล้ว ขามันอันนี้
ได้อยู่ก็เอา
แต่ดอกอื่นบ่ทันได้เฒ่าดอก
นี่ดอกหนึ่ง อย่างงามเลย อันดอก
นี่ครับ นี่ดอกนี้งามครับ ดอกนี้บ่ทันได้เฒ่า พี่ครับ
กล้องคือเหลื่อมเลยเนาะ เห็ดดินครับ ขาวๆเลย ตูมน้อยๆ สองตูมพี่น้อง
ครับ ตูมหนึ่ง
อันนี้ตูมใหญ่
นี่ตูมที่สองครับ ที่ละพี่น้องเอ้ย
สามดอก
ครับ
หม่องเดียวกัน
ดอกงามเลย อู้ แมงไม้กินไหม
เห็ดเขาไข่เห็นบ่
แม่น เห็ดเขาไข่
โอ้ย ไปตำแจ่วเนาะพี่น้อง โอ้ย สามดอก
ครับ อู้ สามดอก
ดอกใหญ่สองดอก เอ้ย โอ้ ไปเบิ่งอีกสองดอก นั่นตูมหนึ่งพี่น้อง
ตูมนี้งามเลย ฝนตกเมื่อคืนมันกำลังออกใหม่ เห็ดเน่าแล้วก็สิ
สองดอก
นะครับ อุ้ย ดอกนี่แหม
ให้ยกขึ้นสูงเด้อ
งามงามเลย
อีกดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้ก็งามเหมือนกัน
ดอกนี้
นี่นะครับ งาม
เต็มกระตา
ครับ
อันนี้งามเลย โอ้
บานงามเลยครับ เปิดใหม่ๆแห้งไปคนนึงครับ
ดอกตุ้ม
ๆ นี่ครับ ดอกนึง ดอกจูมมัน นี่ครับ
ดอกใหญ่หนึ่ง สองดอก
ไหน
เออ ดอกเดียว
ดอกใหญ่นะครับ ขนาดฝนตกถึงยังงามอยู่เด้
สองดอกเห็นบ่
ครับ
สองซอยกัน
ดอกยางงามนะครับ
หมานหมานพี่น้องมื้อนี้เอ้ย เต็มตาเลย
นะ เต็มตาพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะพี่น้องสองดอก อู้น บักไก่หนึ่ง บักไก่หนึ่งพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ นี่ดอกหนึ่งข้างหน้านี่
นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกยางงามเลย
อู้น ดอกหนึ่งปีนโคโลอยู่พุ่น ปีนโคโลอยู่พุ่น
ครับ ฝนตกถือครับ
ดอกอันนี้ ดอกยางงามเลย
ยางงามครับ
พู้นน่ะ
ว้าย ตา พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันเนี่ย เต็มตา ใกล้สิเต็มตา
อีกตุ่มหนึ่ง
นี่ครับ อีกตุ่มหนึ่งครับ ยางงามครับ
เก็บดอก สองดอกพี่น้อง
สองดอกครับ
ได้บ่ เฒ่าบ่
ได้อยู่ บ่เฒ่า
ดอกหนึ่ง
นี่อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกยางงามเลยไหม
หมานหมานพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ ดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งครับ ดอกตูม
อุ้ย เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบดอกนี้ไหมครับ
บักยางใหญ่ ยางเอฟเลย
โอ้ย ขา
พู้นน่ะ ใส่เบิ่งดอกมันนี่
พี่ครับ
พู้นน่ะ
อ๋อ โอ้ย เบิ่งเนี่ย สองฝ่ามือพู้นแหม
โอ้ย จนเต็ม <laughs> นี่ เอาไป
ดอกนี้ครับ
ดอกแจ่มแมวขนาด
ดอกยางแข็งเลย
อีกดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกบ่ค่อยงามปานใดครับ
ได้อยู่บ่
จะได้อยู่ ดอกนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งไง ดอกยางไงยางงามเลย
พู้นน่ะ ใส่กระต่ายเพิ่นเบิ่งนำแหน่ โอ้โห จนเต็มกระตาพี่น้อง
เต็มตา หมานหมาน
เก็บ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งกาแฟดอกนี้ดอกยางงามครับ
ใส่กระตา ดอกหนึ่ง ดอกตูม
ตูมตัวนี้ยางงามเลยครับ เหงือกไข่ใหญ่
ดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็งามอยู่ จุ่มนี่ โอ้ย ขามันแม่
ดอกยางใหญ่
ขายางใหญ่เลยพู้น
พู้นน่ะ โอ้ย
เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย
เต็มตา
มื้อนี้
นั่นเห็ดเผิ้งพี่น้อง
เห็ดเผิ้งกาแฟครับผม
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งกาแฟครับ โอ้ย อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ
โอ้ นั่นดอกนึง โอ้ย ดอกยางใหญ่ เห็ด
ดอก
เขาไข่โพน
นี่เขาไข่โพนครับ
นะ
โอ้ย บ่มีหม่องใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ในตานี่
อ้าว มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้สิพากันกลับบ้านแล้วครับ เอาเห็ดมาโชว์ครับ เห็ดปวกฟาน เห็ดเขาไข่โพนแน่ครับพี่น้อง โอ้ย หลากหลาย เมื่อวานฝนตกเนาะ มื้อนี้บ่มีคนเข้า มื้อนี้ผมกับบ่าวต้นก็สิลาไปก่อนครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สองบ่าว บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นให้เด้อครับพี่น้อง บัดนี้สิขอลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ